เคยได้ยินกันไหมว่า คนข้างบ้าน ป้าข้างบ้าน คนที่เราไม่รู้จัก ชอบบอกว่าแม่ห้ามกินซูชินะคะ แม่ห้ามกินกุ้งดองนะคะ หรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวของเรากินผักเยอะๆ แม่เนี่ยผักใบเขียวเนี่ย โอ้โหเนี่ยน้ำพริกปลาทูเนี่ยกินเข้าไปเยอะๆ ดีต่อสุขภาพทั้งแม่และลูก อ้ออยากจะบอกว่านะคะ จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกับอาหาร แต่มันเกี่ยวกับ
เชื้อแบคทีเรีย
แบคทีเรียสองตัวค่ะ ที่ครูอยากให้คุณแม่ท้องทำความเข้าใจ เชื้อแบคทีเรียแรกนะคะ ลิสทีเรียนะคะ เป็นเชื้อแบคทีเรียที่มักจะนะคะพบในอาหารดิบ เช่นไข่ดิบ เนื้อสัตว์ที่ไม่ได้รับการปรุงสุกนะคะ อาหารแปรรูป ตัวอย่างเช่น ปลาสลิดตากแห้งเนี่ย อ่า ไส้กรอกแฮมเนี่ยที่เราคิดว่าเนื้อแห้งเนี่ยที่เราคิดว่ามันน่าจะกินได้เลย แต่ควรจะทำให้สุก และสะอาดก่อนรับประทานนะคะ อันนี้ยังรวมไปถึง ผักผลไม้ที่มาในรูปแบบของสลัดค่ะ เพราะเราต้องมั่นใจก่อนว่าก่อนที่เราจะเอานำ ผักหรือผลไม้มาอยู่ในถ้วยสลัดของเราควรทำความสะอาดและล้างให้เรียบร้อยเสียก่อนนะคะ อาการเบื้องต้นของการติดเชื้อแบคทีเรียลิสเทอเรีย เช่นปวดท้อง คลื่นไส้ อาเจียน เอ้ย ไม่มีอาการแพ้ท้องด้วย แม่งเหมือนแบบอาเจียนอีกรอบวะ เป็นไข้ หนักๆก็คือท้องเสีย ร่างกายขาดน้ำ เมื่อคุณแม่ร่างกายขาดน้ำ เมื่อคุณแม่เป็นไข้ ย่อมส่งผลกับลูกในครรภ์ไม่มากก็น้อยนะคะ แต่พบว่าไอเชื้อลิสทีเรียเนี่ยจะมีผลต่อคุณแม่นะคะ จริงๆก็คือ สิบสอง คนในแม่ท้อง หนึ่งแสน คน แล้วจะเกิดหนักๆก็ในช่วงของไตรมาสที่สาม เพราะพอเข้ามาสู่ในไตรมาสที่สามเนาะ ร่างกายคุณแม่ท้องเนี่ย ต้องนำไปใช้ในการ เพิ่มเรื่องของการเจริญเติบโตของลูกในครรภ์ ดังนั้นภูมิต้านทานของคุณแม่ในช่วงนี้ก็จะลดลงเป็นพิเศษค่ะ ถ้าเป็นหนักๆจริงๆนะ แต่ว่าเคสแบบนี้เกิดขึ้นได้น้อยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาวะแทรกซ้อนเนาะ คลอดก่อนกำหนด แท้งหรือแม้กระทั่งอาจจะมีการสูญเสียคุณน้องนะคะ เพราะฉะนั้น มันไม่เกี่ยวกับอาหารใช่ค่ะ แต่มันเกี่ยวกับแบคทีเรีย ดังนั้นก่อนที่เราจะรับประทานอาหารใดๆ มั่นใจก่อนว่าเราล้างทำความสะอาดมือของเราให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ ผักผลไม้ที่เราจะนำมารับประทาน ควรล้างให้สะอาดเรียบร้อย รวมไปถึงมั่นใจว่าอาหารทุกๆคำที่เรารับประทานเข้าไป เป็นอาหารที่สะอาดและปลอดภัยเชื้อแบคทีเรียตัวที่สองนะคะ
และมาที่
ซาลโมเนลลา ความรุนแรงก็จะน้อยกว่าลิสเทเรียอยู่นะคะ ตรงที่ว่าอาหารที่คุณแม่รับประทานเนี่ยไม่ต่างกันเลย พยายามหลีกเลี่ยงอาหารดิบพวกไข่ดิบนะคะ เหมือนกันหมดเลย ล้างทำความสะอาดผักให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ สำหรับใครที่ชอบดื่มนม เน้นให้ดื่มนมที่พาสเจอไรส์ หลีกเลี่ยงชีสอ่อน บลูชีสนะคะ ที่สำคัญไอเชื้อเนี่ยมันจะเจอในน้องแมวจ้า เพราะฉะนั้นคุณแม่ที่เป็นทาสแมวนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงที่จะเก็บอึเก็บฉี่น้องแมว หรือหากเป็นไปได้นะคะ ใส่ถุงมือ หรือให้คนอื่นทำไปเลยก็ดี แล้วที่สำคัญเพราะในช่วงตั้งครรภ์เนาะ ภูมิต้านทานของเราเนี่ยจะลดลงกว่าปกติอยู่แล้ว ดังนั้นนะคะ อ้ออยากแนะนำว่ายังไม่ควรซื้อน้องแมวตัวใหม่ในช่วงการตั้งครรภ์นะจ๊ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ย้ำค่ะว่าเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณแม่ เมื่อคุณแม่สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดี ย่อมส่งผลให้อาหารที่นำไปเลี้ยงลูกในครรภ์ของเราเต็มไปด้วยอาหารที่มีประโยชน์นะจ๊ะ